สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู้ขู่สุขคนครับกลับมาพอกันที่เรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้ผมกับน้องเบียร์สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินตำซั่วไส้อ่อนย่างครับพี่น้อง
นั่นค่ะ
ผักกับกะซิมีมะระสลัดผักชีลาวครับพี่น้องแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดครับคือเก่าครับผม พี่น้องครับก่อนสิไปกินนำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ได้เด้อครับผม โอ้ยพี่น้องบรรยากาศสุดยอดเลยมัน
หนาวพายุเข้า
หนาวพายุเข้าพี่น้อง1 ถึง 3ครับผมพี่น้อง ระวังดูแลตัวระวังสุขภาพด้วยครับเด้อดูแลเจ้าของนั่นเนี่ยครับ
จ้ะเอามาไว้ตรงนี้ก็ได้ป๊าป๊า
พยากรณ์อากาศบอกครับผม1 ถึง 3พี่น้องอย่าไปอยู่ไกลเด้อไอ้ใต้ห่มไม้ไอ้ทุย
ไต่ห่มไหม
ใต้ห่มไม้
<laughs>
ที่โล่งแจ้งแล้วก็อาคารที่สร้างบ่แข็งแรงอย่าไปอยู่ไกลครับผม
พี่น้องจ้า
อ่ะใส่ย่างแบบนี้เอ้ามันกันนะ
ใส่จ้ะ
เดี๋ยวขอส่วนนี้ก่อนเด้อ
จ้ะ
พี่น้อง
อุ้ย
สายเส้นคือเก่าครับ <laughs>
คุณนะ
เฮ้ยพี่น้องว่าที่ไม่ได้ต่ำแท้ผมว่า ผมมักต่ำเลยพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องผมนี่มักต่ำตำส้มตำพี่น้องตำส้มตำตำข้าวปุ้นอะไรยังผมมักกินแต่อะไรล่ะครับ
แล้วมื้อใดไปห้าง ไปหาเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เบียร์สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะ ไปไสก็สั่งแต่ตำบักหุ่งจนเบียร์ว่าฮ้วยคือสิมากินแต่ตำบักหุ่งแท้เดี๋ยวนี้ <laughs> กินแต่ตำบักหุ่งนั่นอัน ไปเมื่อบ้านบ่ต้องออกมากินข้างนอกบ้านเบียร์บอก <laughs> ตำกินเอง <laughs> อาป้าหยิบมาเลยนะคะ หั่นให้ละ ตัดให้
อืม
อร่อยไหม
อืม
คืออยากจ้ะคืออยากใส่อ่อนอย่าง ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เบียร์คืออยากเบียร์ ปลุกหน่อย ปลุกหน่อยเลย
<laughs>
<laughs> ปลุกหน่อยเลย
เบิร์นเที่ยวรถ
แซ่บจ้ะ คืออยากเข้า <laughs> แต่เศร้า เศร้า
กินต่อเลยกินเที่ยงพี่น้อง
ตื่นเช้าได้กินเที่ยงจ้ะ ก็สิแล้ว
พี่น้องครับ
เข้า
ไส้อ่อนนี่
แซ่บแห้งไส้อ่อน
คันพี่น้องยามมันข้าว เอาไปต้มล้างให้ดีแล้วเอาไปต้มครับ สมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับพี่น้อง แล้วก็เอามาหมักมันจะหอมตะไคร้
หอม ไม่ค่ะ
หอมปะ
หอมค่ะ เอาปะ เอาเอียง
<laughs>
คือแบบ
มันจะหอมตะไคร้พี่น้อง หอมสมุนไพรครับ
ผู้ใดบ้าง
ไป
หายางมาก
ใส่
ย่างไปเสื้อสีฟ้าไหม
ใครอ่ะ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวไม่มา
ใส่จ้ะพี่น้องจ้ะ จิ้มกับน้ำจิ้มกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อน
พี่น้อง ผมไปล้างใส่ข้างในเด้ ล้างมันความมันอยู่ในนี่พี่น้อง มันล้างอันก็พอใส่ผมนะ ก็แล้วแต่ มันแซ่บครับ ใส่แก่ล้างอยู่ ใส่แก่ได้ล้างครับ ครับ
ห้องสีล่าง ใส่แก้ว อันนั้นให้ ต้องล้างให้สะอาดล้าง
ล้างดีเนี่ย
ปิ้นแล้ว ล้างดีๆ
ตัวนั้นล้างดี อุ้ยเส้นยืดยาวขึ้นนะ เส้นสดครับ ครับ ไป
เก็บเห็ด เก็บเห็ด
เห็ดขมเพิ่นว่า
เห็ดขม
รุ่นน้องครับ น้องของ
เห็นก็เจ้ากินอยู่ในเห็ดขม
หมู
อืม อืม
เสียงปลาได้พี่น้องเด้อเสียงปลาเสียงลมพัดปลาลมหยัง หลายครับ นุ่ม มึงยานเสียงนกเอี่ยงแก้วๆอะไรหยอกกัน ธรรมชาติหลายคนนะพี่น้อง
โอ้ย
เนาะ
เล็บ ต้นไม้จ้ะ เนาะ
หลายคักเลยว่ะ ลม ต้นไม้ ต้นไม้ก็หลาย
เบิดบ่ <laughs> หลายค่ะ
หลายเนาะ สวยอ้วนสวย
อืม
บดตัวเป็นยัง
อืม กินข้าวเหนียวนำไง
ของแห้งบึก
อืม ลม
ผมบอกนอนแป๊บเดียวพี่น้องเรื่องใครล่ะ มันความเย็นเนี่ย
มันลมจ้ะ
ทั้งแสบนอนอยู่เนาะ
อืม
ใส่อ่อนจับเนาะ
อืม
ช่วยพักหน่อย
อืม
หมดระบอกว่า
หนาวเดี๋ยวไปตัดให้
ตัดเลยครับ แซ่บ ตำซั่วกับเพชรเพราะตำซั่ว
ช่วงนี้บุญหลายเนาะแม่นบ่ เจ้าเฮ็ดบุญ
หน้าเพชรบุญนี่สอง
มีงานบุญไหมจ๊ะพี่น้อง ซองก็เยอะเหมือนกัน <laughs> ซองก็หลายเนาะ
ส่วนนั้นมันเป็นหน้างานครับหน้างานบุญงานหยังเนาะครับ
ตักกินเลยเด้อหยิบเอาเลย
ฮะ
เอา ตัดบ่ถือ บ่ถืออันนั้นมัน ตัดตรงนี้ออก โดนกินเทื่อก็แซ่บคือกัน
ครับ
กับแกล้มจั่นดีเลยเด้พี่น้อง <laughs> หนุ่ยนี่มักกินแฮง
<laughs>
หมักพอดีอร่อยเลย อยากกินกรอบๆ
เดี๋ยวคุ้มๆอยู่
บ่
ผมว่า
บ่
มันจะมีช่วงหนึ่งของผมอยู่
จริงเหรอ นมแห้ง
มันอย่างสิ้นละใกล้กันดี สุดละ สุดยอดเลยแบบ จิ้มซีฟู้ดก็อร่อยเนาะ
หืม
จิ้มซีฟู้ดก็อร่อย ผมบอกเนาะ
บ่ถือขมเลยเหรอ
เอามันถึงบ่
อืม
คือดวงดีเนี่ย ผมมันลำแสบขึ้นอย่าง พี่เหรียญใครอยู่เนาะเอาสัตว์ข้าวเหนียวคำไงเนาะหิวเขา โอ้พี่น้องคักขนาดครับ น้ำจิ้มเป็นไง
หืม
น้ำจิ้ม
เออ อืมมื้อนี้ขอโทษขออภัยลมด้วยจ้ะพี่น้อง
ลมแห้งเลยพี่น้อง แต่เมื่อวานแล้วเนาะ พายุพันเขาแมนอีลีกับ
อืม
นะ
มื้อนี้สิเป็นแนวใดอีกบุ จัดไป อีกคำหนึ่งอ่ะ ไง หมดแล้วนี่ อ๋อ อ่ะ คนละคำ
จัดไป
แซ่บ แซ่บจ้ะ อืม
อ่ะ
ถึงอันสุดท้าย
ขม
อืม
แซ่บ
อืมขมหัง
ครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะใครพี่น้องมักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ด้วยครับผมกราบขอโทษให้กราบขอโทษขออภัยกันอะไรครับ ที่ว่า อาจจะว่าบ่สุภาพหรือกินมุมมามหรือว่ากินเหลือเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้เหลืออยู่ครับมื้อนี้ <laughs> ขออภัยอะไรครับ
เหลือจักหน่อยจ้ะ
ครับผมบ่หลายหรอกครับสำหรับคลิปนี้เอาความแซ่บฝากกับพี่กับน้องไว้ซ้ำนี้ คลิปหน้ามาพ้อความแซ่บกับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ผมก็น้องเบียร์ใหม่นะครับผมสำหรับมื้อนี้ลาละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า